แก้มหน้าหอมจังเลย เฮ้ยนี่มันที่ทาปากไม่ใช่เหรอ
ใช่ไง
มันทาได้เหรอ
ทาได้ดิ
เฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ย ทาปาก เราต้องไง เดี๋ยวดูกระจกอ่ะ
เอาอย่าดูกระจกดิ
เอามา หญิงสาวรูปร่างปราดเปรียวหน้าเรียวปากจู
ให้เข้าไปชมสัตว์ข้างในด้วยจะมีเซต starter เริ่มต้นที่ 199 และ all pet เริ่มต้นที่
ครับ
239 ค่ะ
ค่ะ
อืม
อันนี้ลูกค้าสนใจเข้าไปหาเล่นกับน้องๆด้วยไหมคะ
เดี๋ยวเข้าอยู่ครับ
เข้าค่ะ
ก็คือในเนี้ยค่ะเซต starter นะคะ จะมีคูปองแลกอาหารเครื่องดื่ม 95 บาท แล้วก็มีถุงเท้าเข้าเล่นกับน้องๆให้ 45 บาท แล้วก็มีป้ายเอมะ 59 บาทค่ะ แต่ว่า all pet อะค่ะ จะจ่ายเพิ่มอีก 40 บาท จะได้เป็นเซตตะกร้าอาหารสัตว์ด้วย ก็คือจะมีอาหารแพะหญ้าแพะ
อืม
อาหารปลา แล้วก็ขนมของน้องหมาน้องแมวค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าสนใจเป็นเซตไหนดีคะ
เซตนี้ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นเด็กไหมครับเนี่ยต่ำ 90
อ๋อ ที่ร้านนะคะก็คือถ้าเด็กสูงประมาณนี้
อ๋อ
ก็คือจะไม่ต้องเสียค่าเข้า
อันนี้แก่แล้วเอาเซตนี้เลยอันนี้ครับ
อ๋อ เอาเซตนี้ค่ะ
ได้ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นทั้งหมดของพื้นที่ทั้งหมดของทางร้านนะคะ
นี่
ตอนนี้เราอยู่ที่โซนคาเฟ่ค่ะที่เล่นก็จะมี2โซนก็คือเป็นโซนสัตว์เลี้ยงนะคะ
ครับ
แล้วก็แพะเนี่ยจะมี2จุดก็คือบริเวณนี้นะคะ
ค่ะ
ริมน้ำนะคะ1จุดแล้วก็เป็นบ้านแพะอีก1จุดก็คือ
อืม
ค่ะ
ถ้าซื้อแพ็กเกจแล้วเนี่ยก็สามารถที่เข้าเล่นได้เลยค่ะ
อืม
อ๋อ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนอันนี้เป็น QR code นะคะสำหรับใครที่แบบกลัวดูไม่ทั่วถึงก็คือแผนที่นี้อยู่ใน QR code เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
อ๋อเปิดดูจากโทรศัพท์ได้อุ้ยดีจัง
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้อยากรู้พื้นที่เท่าไหร่คะเนี่ยแบบ
เลยอ่ะ
ตอนนี้พื้นที่ที่ฟังก์ชันจริงๆจะอยู่ประมาณ4ไร่ค่ะ
โอ
4 ไร่
้
ใช่ค่ะ
โอ้
เราจะดูกันครบไปเนี่ย
เออสบายออกมาหิวเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นคูปองแลกส่วนลด 95 บาทด้วยค่ะใช่เอามาแลกอาหารหรือเครื่องดื่มก็ได้
ครับ อ๋อขอบคุณครับ
ค่ะอันนี้ เป็นตะกร้าอาหารนะคะ
ครับอ๋อ
ปลาที่นี่จะมีปลาคาร์ฟด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็มีบ่อปลาคาร์ฟอาหารแพะอาหารกระต่ายค่ะ
แฮะ
แล้วก็หญ้าแพะกระต่าย แล้วก็อันนี้จะเป็นป้ายเอมะค่ะ เป็นกิมมิคพิเศษของร้านเอาไว้เขียนคำอวยพรเขียนคำขอพรญี่ปุ่นแล้วก็ไปแขวนตรงกรงค่ะ
อ๋อ ครับ
มีลูกค้าที่เขียนแล้วก็ได้เป็นจริงแล้วนะคะ
อ๋อ
แล้วเขาก็บอกว่าพี่คะหนูกลับมาแก้บนค่ะ
อ๋อ
โอ้ย
เฮ้ยขอแฟนใหม่อะไรได้เหมือนกัน
อ๋อเหรอคะเอ้ยอย่างนั้นจะดีเหรอคะ
<laughs> ได้เหมือนกัน
ยังไม่อยากสร้างความร้าวฉานนะ
ขอบคุณ
อ๋อ
คะเดี๋ยวก่อนนะคะ
อุ้ยขอให้ยอดวิวที่มาออกของพี่นี้ทะลุล้าน
โอ้ สาธุครับผม
พี่นนท์ว่าล่มจะเป็นภาระพี่นนท์ปะ
ฮะ อย่าพูดอย่างนี้ บังหน้าหมดเลยถือร่มให้มันสวยๆงามๆจับตรงนี้
พี่นนท์ คือหนูหลายโฟกัสมากเลยอะ
ทำให้มันดีๆ ต้องอย่างนี้เฉิดหน้านะ นี่แหละ
ชมเอ่ยชมงามอารามแต่ละตรึง
ไปเถอะไปเถอะ ไปดูอะไรที่มันสวยๆงามๆดีกว่า นี่ที่เขาบอกว่า Finish Fox แล้วก็ควบคู่กับ
นี่เขาปั้นเองไอ้ไม่ใช่เขาออกแบบเองนะเนี่ย
ใช่ เฮ้ยดีอ่ะดูไว้เดี๋ยวเราไปทำคาเฟ่เราบ้าง
ทำมา 5 ปีแล้ว
ถ้าน้ำไม่ท่วม <laughs> น้ำมันท่วมอ่ะ
พี่นนท์เกาแขนให้หน่อยดิ
เอาอะไรเกา
ตรงนี้
ปอด โอ้ยแทงหัวถือ
ลงอีก
โหขี้กากนี่ว่าเดี๋ยว
โอเค เจ็บ
พอแล้วบอก
พอแล้ว
อ๋อ
ทรมาน
ใช้โหใช้เป็นลูกเลย
แนะนำนะคะว่าใครที่มาอย่าหาใส่ส้นสูง
ทำไมใส่ได้ก็มาสวยๆเทใส่มือสิ
ไม่
มันโหก เทใส่มือแล้วน้องก็จะมากินเอง
หนูอยากให้เขาอ้าปาก
อย่าพี่รู้ว่าก้อยกลัว
ไม่ได้กลัว
พี่รู้ว่าก้อยกลัว
หนูอยากให้มันอ้าปากอย่างเงี้ยไม่ได้กลัว
นี่โถถ้าเป็นพี่นะถ้ามือพี่ว่างนี่พี่เอาปากคาบป้อนเลย
อะ
พี่ไม่ว่างไงมือพี่ถือนี่อยู่ แม่คุณเอ๋ย มันก็หกหมดเลยเห็นไหมนะ เบา อุ้ยนี่มีทะเลาะกันมีชนกันด้วย เก่งจังนะตัวเนี้ย
พี่นนท์ว่ามีใครเป็นจ่าฝูงไหม
มี ตัวนี้แหละไอตัวเมื่อกี้แหละ บอกให้เทใส่มือ มันจะจีๆดีเอา อย่าให้น้องกัดนะเดี๋ยวน้องก็จะเอาไอ้นี่
อย่าเดี๋ยวน้องกิน
ใกล้พอไหม ใกล้พอไหม
พี่นนท์ปัดตรงนี้ให้เขาหน่อย ปัดอาหารอะ
ตัดไอ้นี่ เดี๋ยวน้องเขาก็กินเองแหละ นี่มันจะกินที่คอเพื่อน อยู่ที่คอเพื่อน น่ารักอะ
น่ารัก
จริงๆแพ้เนี่ยถ้าสมมุติว่าใครสนใจนะติดต่อพี่เขาได้นะ
ใช่เดี๋ยวเราทิ้งรายละเอียดไว้ให้
ใช่เรายังมีแบบว่าพี่เขายังมีขายตัวเล็กๆเนี่ยนี่มันตัวแค่นี้เอง
เอาแบบตัวเริ่มต้น
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยนู่นมายังไง
ที่เรา
มายังไง
มาเราไม่ร้อนมากอะ
กระต่ายกระต่าย เห็นถ่ายรูปไหมฮัลโหล
ตรงนี้ร่มรื่นมากเลยอะ
นกหงส์หยกครับ
ไป
นกอะไรนกกระจอก อยู่ข้างบนกระจอก
นี่เป็นน่าจะเป็นโซนบ้าน
คือถือร่มนี่คือระดับลูกตามากเลยถ้าไม่ใส่แว่นนี่ตาบอดไปแล้ว บอกเลย นี่นกยุงนกยุงขาว นกยุงอินเดีย
ไม่ได้อยู่บ้านเราไม่ต้องถีบ
แหมถ้าอยู่บ้านเราเป็นไง
โอ้โหคุณโดน
เรียบร้อย
ลงไปแล้วค่ะ
เออว่ะคิดถึงท้องไร่ท้องนา
คุณผู้ชมคะ
คุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ เราจะมาให้อาหาร
วันนั้นถ่ายคลิปเมาด้วยไม่ใช่เหรอ
ปลา
นี่ให้ตรงนี้อย่าโยนลงไปบัว
ไม่จะให้มืออย่างนี้ นี่
เฮ้ยน้ำเขาใส่ไอ้สีสีสวยดี
แล้วปลาคาร์ฟยัง
เฮ้ย อยากจะบอกว่าปลาคาร์ฟเหลือตัวหนึ่ง
ในบ่อนะจากกี่ตัว
ใช่ตัวเท่าขาเลย
อุ้ยมันจับไม่แน่น
โอ้ที่บ้านก็เลี้ยงอีเห็นเหมือนกันเพิ่งเอามา
ได้ค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ครับ
น้องเชื่องไหมคะ
เชื่องครับ
วันหลังต้องเอามาเที่ยวที่นี่เป็น
ดื้อเลย
pet friendly ค่ะ
อ๋อได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่มีลูกค้าเอาอีเห็นมาเดินเที่ยวเล่นวันนั้นก็มีลูกค้าเอาแพะมาเดินเล่นค่ะ
โอ้ ครับ
ใช่ค่ะ
ที่บ้านมีงูจงอางเอามาได้ไหมฮะ
ได้เหมือนกัน
เอาได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้เหมือนกัน
อันนี้คือน้องควายเขายังเด็กหรือเขาแคะ
ยัง baby อยู่
อ๋อยังเบบีอยู่
น้องกิน
น้องไม่กิน น้องบอกน้องเบื่อแล้วเฮ้ยกิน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 
น้องอิ่มแล้ว กินไหมคะ
ไม่น้องบอกน้อยเกินไป
น้อยเกินไป
จริงๆผมอยากเลี้ยงมากเลยแต่ไม่รู้ว่านิสัยเขาเป็นยังไงเขาจะดุไหมอะ
นี่ไงนี่ไง
เขาจะดุไหมอะ
คือน้องบอกว่ากินแต่ว่า
กินคำใหญ่
อุ้ยเดี๋ยวมีหนังยางเอ้ยไม่ใช่
ไม่
อ๋อโอเค
เป็นยาอยู่
เป็นยามัด <laughs> ถอนหายใจมีถอนหายใจ
น้องบอกอิ่มแล้ว
ตอนนี้คือลูกแพะก็ยังมีจำหน่ายใช่ไหมครับ
มีค่ะแต่ตอนนี้เริ่มไม่พอแล้ว
เริ่มไม่พอ
ต้องจองล่วงหน้าแล้วค่ะต้องแบบเขาเรียกว่าถ้าอยากได้สเปคแบบไหน
เหรอครับ แอะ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  ตัวผู้
เธอสวัสดี
เดินมาได้เลยค่ะ <laughs> น้องแค่อยากเล่นด้วย
เหรอครับ
น้องขี้หยอก
น้องขี้หยอก
จริงๆเล่นได้นะแต่ว่าเดี๋ยวขอเดินปกติแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกัน
น้องตาม น้องขี้หยอกแต่หยอกทีดูแล้วกระเด็น
โอ้ยมาเต็มเลยอ่ะ
อุ้ยมีลูกๆด้วยปาด
อุ้ย
โอ้ สะอาดมากข้างบน
สาดจริง
สะอาดกว่าห้องนอนผมอีก
เวอร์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 
เอาเหรอ อันนี้คือคลอดแล้ว2ตัว
แล้วก็มี baby
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ อันนี้ที่จดไว้ก็วันเกิดหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ระบุเพศแล้วก็
ตัวเมียทั้งคู่ด้วย ลูกๆเต็มเลยส่วนมากเวลาไซส์ที่ขายเนี่ยจะเป็นไซส์ไหนครับ
จะเป็นไซส์ประมาณนี้ค่ะแต่ก็คือ
ไซส์ประมาณนี้
ลูกค้าสามารถเหมือนกับ มาชมไว้ก่อนแล้วก็มาจับจองไว้ก่อนได้พอไซส์เริ่มแบบปล่อยได้อะไรเงี้ยก็มาเอาไปอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
ตรงนี้คือพร้อมขายยังคะฝั่งนี้
ใช่ค่ะแต่ว่าน้องที่มีปลอกคอก็คือ
มีเจ้าของแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ
<chuckles>
้
อันนี้ยังไม่มีเจ้าของ
นี่มีเจ้าของแล้ว
ใช่ค่ะ
บูชาไข่มุกไหมก้อย
หนูชอบอึเขานะ
ตอนนี้ราคาเป็นยังไงครับตัวผู้ตัวเมีย
ตอนนี้เริ่มต้นที่15ค่ะ
15,000ตัวผู้
ใช่ค่ะ
นี่น้องออกมาอุ้ยดู ตัวเล็กๆน่ารักมากเลย เล็กๆนี่เขาก็ยังกินนมอยู่เหรอครับ
คือ แพะที่นี่เขาจะใจดีค่ะก็คือช่วยกันเลี้ยงลูก
อ๋อช่วยเลี้ยงลูก
คอกแต่ละลูกเขาก็จะ cross กันไปมา กินแม่นู้นแม่คนนู้นทีนึงแม่คนนี้ทีนึงเหมือนช่วยกัน
อ๋อ เอ้า ได้ด้วย
ใช่ค่ะเด็กๆก็จะย้ายคอกกันไปมาเปลี่ยนเต้ากินนมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะช่วยกันเลี้ยงลูก
อย่างนี้คือถ้าเราเลี้ยงเป็นฝูงก็ได้เลยบุฟเฟ่เลย
<chuckles>
อันนี้คือเขาโตเต็มที่แล้วเหรอครับ
อันนี้คุณแม่ค่ะอันนี้ไซส์คุณแม่แล้วค่ะใช่ค่ะกำลังจะคลอดค่ะเป็นคุณแม่คนแล้วค่ะอันนี้ดูน้องกินนมอยู่ค่ะนี่
โตเต็มที่แล้ว เป็นคุณแม่คนแล้ว โอ้ย
น้องกำลังทานนม
และคุณแม่จะใหญ่กว่านี้ไหมครับ
ไม่แล้วค่ะนี่คือตัวเต็มวัยใช่ค่ะ
ไม่แล้ว นี่คือปิกมี่
มินิปิกมี่
มินิปิกมี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห
เนี่ย
เอ๊ะ
เวลาทานนมจะน่ารักมาก
ทำไมแม่ยังท้องป่องอยู่เลย
คือส่วนใหญ่ตัวผู้เราจะแบ่งคอกชัดค่ะแต่อันนี้จะเป็นที่อยู่ของตัวผู้แต่ว่าตอนกลางวันเราก็จะปล่อยเขาเดินข้างล่างแล้วก็ไปอยู่โซนข้างๆใช่ค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ โอ้
แล้วเวลาผสมก็ค่อยจะเลือกผสม เอาที่แบบ fit match ที่เราเลือกแล้วว่ามัน่ใช่อะไรเงี้ยค่ะจะได้พัฒนาสายพันธุ์ที่ดีขึ้นไป
นี โอ้ดีเลยครับ โอ้ขนาดนี้ออกเยอะยังบอกว่าจะไม่ทันนะฮะออกไม่ทันเลยครับผม
ใช่อันนี้เป็นพันธุ์ไนจีเรียค่ะใช่เขาก็จะตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงใช่ค่ะเป็นแพะนม
ตัวออกตัวใหญ่ขึ้น แพะนม
ใช่ค่ะแต่ว่าสีเขาจะสวยคือไนจีเรียเขาก็จะมีความสง่ากว่าแต่ว่าความคิ้วเขาก็จะลดลงไปนิดนึง
ครับ
อันนี้
ถ้าเทียบกับปิกมี่
ดูรู้เลยว่าแบบแตกต่างจากพวก
ใช่
ใช่ค่ะ
บวกกระด้งนี่ที่เขาเอาไอ้แผ่นๆไปแล้วยืนใช่ไหม
ที่ยืนได้ใช่ค่ะ
ต้องน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
โอ้จริงๆถ้าใบใหญ่ๆแล้วมันมีวางแท่นจริงๆคนไซส์แบบ40โลก็ยืนได้อยู่นะคะ
เหรอ
ใช่ค่ะแต่มันต้องมีแผ่นรองใช่ค่ะ
ต้องมีแผ่นรองไม่งั้นทะลุ
เห็นในคลิปจีนมาใช่ไหม
ตอนนี้ล่าสุดก็คือกระต่ายอะค่ะไปยืนอยู่ไปกระโดดเข้าไปกินบัวอยู่บนใบบัวแล้วก็ไปยืนอยู่กลางน้ำ
ครับ เอาเหรอ อันนี้ปลูกผักเหรอครับ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวต่อไปพวกสลัดหรือเครื่องดื่มที่ใช้ดอกไม้ทั้งหมดอะค่ะก็จะมาจากที่สวนของเราเองเลย
เอ้ยเดี๋ยวคุ้นๆเมื่อกี้ที่อยู่ในอันนี้คือดอกอันนี้
แก้วใช่ค่ะคือดอกนี้ใช่ก็
อ๋อนี่ไง
ปลูกแล้วก็เอาไปใช้ที่ในร้านคาเฟ่ก็จะได้มั่นใจว่าไม่มีสารเคมีแน่นอน
อ่า
ใช่
ใส่ใจทุกรายละเอียด
พวกปุ๋ยก็ไม่ได้เอามาจากไหนหรอกค่ะก็ <chuckles> ใช่ค่ะปุ๋ยมาจากตรงนี้อินทรีย์ล้วนแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่อ๋อตรงนู้นเป็นซาวครีมจะเป็นแพะที่อภิสิทธิ์ชนกว่าเพื่อนค่ะ
นี่ทางนี้เลย อินทรีย์ล้วนๆครับผม อ๋อพิสิทธิ์
เดี๋ยวพาไปดูก็ได้ คือเขาโตคือคุณแม่เขาเสียตอนเด็กๆเราก็เลยเหมือนเอาไปเขาไปเลี้ยงในบ้านเขาก็เลยอยู่กับหมา11ตัวแล้วเขาก็เลยเข้าใจว่าเขาเป็นหมาพอเวลาเขาโตเราจะเอาเขากลับกรงอ่ะเขาก็จะกลัวแพะทุกตัวเขาจะรู้สึกว่านี่ไม่ใช่บ้านเขา
อ๋อ เวลาเรียกแพะนี่เรียกยังไงครับ
เรียกชื่อเขาค่ะใช่ค่ะมาหาพี่แอมมา
เรียกชื่อเลยใช่ไหมฮะ ซาวครีม
หูขนแบบ
โอ้โห
น้องแบบ
สวัสดีแขกหน่อย
ใครมาก็หลงรักอ่ะ
เดินมาเลยก็ได้ค่ะเขาอยากหาคน
เขาอยากหาคน
อุ้ยน่ารักอะลูก
<laughs> แต่ว่าขามันติดมัน
น้อง
เชือกมันสุดแล้ว
น้องเป็นแพะรู้ไหม น้องเป็นแพะรู้ไหม
เหมือนหมา
โอ้โหซาวครีมดูสิเฮ้ยดูนุ่มอ่ะ
ตัวนี้จะต้องแบบมีแผนผสมพันธุ์อะไรไหมคะหรือว่า
ก็เขาเป็นตัวเมียค่ะก็เดี๋ยวคงถ้าถึงอายุไขก็คงผสมเหมือนกันใช่ค่ะ
เป็นมินิปิกมี่
มินิปิกมี่เหมือนกัน
แท้ๆเลย
เขียว
ใช่ค่ะ
เฮ้ยต้องมีแล้วอ่ะดูแล้วอ่ะ
แต่เขาจะเชื่องกว่าปกติหมายถึงว่าเขาจะรู้ชื่อเขา
ตัวนี้สวยจังเลย
ครับ
อยากอยู่ในบ้านอยากอยู่กับหมาใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาอยู่กับ หมา
อ๋อ
ไม่ได้ท้อง
กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
โอ้อันนี้น่าจะเกือบขวบหนึ่งแล้วค่ะ
เกือบขวบแล้ว
ไม่ได้อ้วนค่ะเอ้ยไม่ได้
ใช่ค่ะ
โอ้ดีจังอะ
ท้องค่ะหนูอ้วน
ยิ่งแพ้หอมนะพี่ชอบ
อืม
โอ้โหโอ้โห
อยากมาหาคน
โอ้โหโอ้โห หนูเป็นแพะนะลูก หนูเป็นแพะนะลูก
น่ารักมากเลยอ่ะ
แต่ว่าโซนนี้ก็จะยังไม่ได้แบบเปิดให้ใครเข้ามาแต่ว่าก็จะเป็นโซนเพาะ <laughs> ปิดแค่เฉพาะวันอังคารแต่ว่าถ้าอังคารที่เป็นนักขัตฤกษ์เปิดปกติค่ะใช่
ปิดวันอังคารใช่ไหมครับ อ๋อเปิดวันหยุดเนาะวันธรรมดานี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เริ่มเปิดตั้งแต่10 โมงเช้าจนถึง1 ทุ่มค่ะ
น้องอ้นนี่คือลูกๆก็มีจำหน่าย
มีค่ะมีจำหน่ายแต่อาจจะต้องทักมาก่อนไม่ได้มีตลอดเนี่ยค่ะใช่อ้นก็จะมีอ้นเผือกอ้น
ครับ อ๋อ ครับ
ธรรมดาค่ะ
อ้นเผือก ตอนนี้อ้นเผือกราคายังไงครับคร่าวๆได้ไหม
ไม่รู้ราคา
ไม่รู้เลยใช่ไหมครับ
ไม่รู้เลย
จริงๆเนี่ยผมซื้ออยู่200
อ๋อเหรอคะ
<laughs>
เอ๊ะคุณว่าน่าจะเติมศูนย์ไปอีกสัก3 ตัว
อ๋อ นี่สวยจริงๆ
ก็มีเผือก
โคตรเท่
สัตว์ดีดอะ
ฮะ
ดีดอยู่ไหมที่บ้าน
โอ้โหกลางคืนไม่ต้องพูดถึงครับผมลิงดีๆนี่เองนะ
แต่อันนี้ก็ดีอยู่นะ
ใครอกหักให้เรื่องนี้เห็นครับ บอกเลยว่าจะ ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้โหน้องสวยทั้งนั้นเลยอ่ะ
สวยจริง
คนนี้เขาจะน่ารักเพราะว่าเป็นตาแพนด้าพอดี
คือเป็นตัวพิเศษหมดเลยนะ
น่ารัก
นี่
คนนี้เขาจะเป็นตาแพนด้าพอดี
แพนด้าด้วย
ตัวนี้สวยตัวนี้ดูเฉียวอ่ะ
โอ้ ดูเฉียว
อันนี้เป็นแบบ cat eye eyeliner กรีดเต็ม
จมูกชมพูเลยอ่ะ
กี่ขวบเนี่ยกี่เดือน
พิงโนส สวย เก็บแต่ตัวแรๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
อันนี้น่าจะโตกว่า อันนี้ขายด้วยไหมก็ขายเหมือนกัน
ในอนาคตจะขายค่ะใช่
ไม่นะ
คือทำลูกขายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
เดี๋ยวก็ได้ลูกแล้วครับ
<laughs>
ต้องทำกาแฟด้วย
ใช่ไหมคะไม่มีก็ยังเลยค่ะ
ปลูกกาแฟยัง อุ้ยโลเป็นหมื่นนะ
ร้านกาแฟด้วยนี่ได้เลย
อันนี้เป็นอ้นไซเล็กค่ะหรือว่าจะเรียกว่าตุ่นก็ได้ค่ะ
ต้นไซเล็ก อ๋อคืออันนี้โตเต็มที่เหรอครับ
ใช่ ใช่ค่ะแต่มันเป็นอ้นเล็กอะค่ะแต่ว่าตุ่นใช่
อ๋อตัวเท่าหนูตะเภาเองอ่ะ
ใช่แต่ขนเขาจะนุ่มมากค่ะแต่ยังไม่มั่นใจว่าตัวไหนจับได้หรือไม่ได้
อ๋อ ถ้าตัวไหนกัดแสดงว่าจับไม่ได้ครับ
อ๋อลองไหมคะ
ไหนพี่นนท์ลอง ฟันนะเนี่ยนะฟันแบบว่าคมเลยนะ
ฟันคม อุ้ยน่ารักทุกตัวเลยกินมันแก้วด้วย
อยากจับแต่จับไม่ได้กัด
บางตัวจับได้จริงๆจับได้
จริงๆจับได้นะคะ
ตัวนี้ก็สวย
เฮ้ยคนนี้สวยอ่ะ
ดูไม่มีพิษมีภัย ที่ไหนได้
เฮ้ยถ้าเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆเชื่องนะ นี่ตาฟ้าด้วย
ก็เชื่อไงแต่อาจจะดื้อบ้าง
อันนี้เห็นอย่างนี้นะถ้ากลางคืนจะอีกอารมณ์หนึ่ง
ตัวนี้สวยอ่ะ
ดูตาฟ้าด้วยเนี่ย
ใครที่ไม่อยากนอนกลางคืนเลี้ยงซะ
ใช่ครับ
วันนี้อันนี้อยากเล่นอยากเล่น
คือกลางคืนน้องจะไม่นอนนะและเราก็จะไม่ได้นอนเหมือนกันถ้าเราเลี้ยงในห้องเมื่อคืนนอนกับพี่
จริงเหรอนอนยังไงแบบว่า
นอนกอดกันเลย
จริงเหรอ
โอ้ยดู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  ฮัลโหล สวยทุกตัว
นอนกอดกันเลยเหรอพี่นนท์
ใช่ กอดเล่นได้เลยนะ
คืออันนี้เหตุเกิดจากตอนแรกก็คือน้องหมาชอบหนีค่ะหนีออกไปที่นู่นที่นี่ก็เลยกั้นประตูแต่กั้นประตูยังไงให้มันแบบสวยงามก็เลยได้ดีไซน์มาแบบนี้
อ๋อ สวยจริงหลังคาอันนี้เป็นหลังคาพลาสติกเหรอครับ
หลังคาพลาสติกค่ะใช่
โอ้โหเท่อะ ลาซาด้ามีขายไหมเนี่ย
แล้วถ้าสมมติมันโดน
อันนี้สั่งมาจากจีนค่ะ
สั่งมาจากจีน
เขาเรียกว่าอะไรโดนแดดบ่อยๆมันจะไม่แบบ
เขาน่าจะทำมาแล้วอ่ะ
กรอบไหมคะหรือว่า
จริงๆเอาจริงแยมก็ รีวิวมาประมาณนึงต้องรอใช้งานจริงค่ะว่าท้ายที่สุดจะอยู่ได้นาน
เป็นยังไงใช่ไหมคะ
ผมว่าน่ามันจะน่าจะเป็นพลาสติกที่มันทนแดดอ่ะ
ไหมอะไรเงี้ย ใช่ใช่
เฮ้ยมีชูก้าด้วยเหรอ นี่มีชูก้าด้วย
เมื่อกี้เห็นงูอ่ะ
พวกนี้น่าจะอยู่สบายนะอยู่ นี่หนูแฮมสเตอร์แฮมสเตอร์
นี่ไง
นี่น้องงูสวย โคตรเท่นะฮะ
รู้งานนะเนี่ย
เออมันจะรู้งาน สวยเนาะเขาทำดีอ่ะดูดิ นี่ให้ดูบรรยากาศร้านมั่งเดี๋ยวจะหาว่าให้ดูแต่สัตว์ อ๋อข้างบนก็จะมีทางขึ้นเหมือนกันอะไรนะ
ต้องปิดดีๆอะเนี่ย ต้องปิดดี
เขาปิดดีๆ หอมมากข้างในหุย เหมือนรู้นะ นู่น นู่นนู่น สวยมาก
ๆอยากให้เขาลุ่มอย่างเงี้ยตลอดไป
ล่ะ
รู้สึกว่าตัวเองสำคัญ
นอนนี่เลยไหม
นั่งลงนั่งลงค่ะ นั่งลงหน่อย นั่งลง
อันนี้น้องแมวกินได้ไหมครับ
นั่งลง
ได้ค่ะได้หมดเลยค่ะสัตว์ทุกตัวในนี้ทานได้หมดเลย
อ๋อพี่ถือให้ เอาฝามาเนี่ยเอาฝาวางก็ได้ ปึ๊บดู อู้เดี๋ยว ตอนนี้สูงๆ จริงๆเราต้องยืนก้อย
เออเราต้องยืน
เราต้องยืนพอนั่งอะดูดิหมาสูงกว่าคนอีก
อยากถ่ายอ่ะ
หมาสูงกว่าคนอีก
เหมือนอีหมูนุ่มเลยอ่ะ
เหรออุ้ยดูดิ ให้น้องโอ้โห อันนี้พันธุ์อะไรแมนคูนเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดูดู เฮ้ยแต่ไม่มีเล็บนะ แมวก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับ ทำไมที่บ้านไม่กินอย่างนี้มั่งวะ นู่นให้ต้องเทา เฮ้ยอย่าวางให้อย่าให้มันร่วงพื้น โอ้โหขอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นรูเหรอเนี่ย เอ้า
อ๋อ
ตอนแรกเราคิดว่าปิด
เออใช่ใช่
อ๋อ โอ้โหหลับสบาย
ตอนพอปิดร้านก็คือเก็บหรือว่ายัง
ก็อยู่ในนี้เลยค่ะ
อ๋อเก็บที่เก็บตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็จะมีบางส่วนเก็บแล้วก็บางส่วนก็เดินเล่นอยู่ใน
อ๋อ
อย่างหมาเก็บไหมคะ
หมาจะมีห้องนอนของเขาแยกอีกห้องหนึ่งใช่
อ๋อแยกอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าแมวเฟนแกก็คืออยู่ตรงนี้
อ๋อ
ก็อยู่ที่นี่แต่ว่าเขาจะมีความแบบหน้าเหมือนวิเชียรมาศอะค่ะมีแต้มตรงจมูกกับหูใช่
โอ้วิเชียรมาศ ครับ อ๋อ
เป็นแกสบี้วิเชียรมาศ
สวย
น้องเขาจะมีความละมุน
ใช่ ที่นี่สัตว์เยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ น่ารักจังเลยอะ
เดี๋ยวอาจจะต้องขอลาแล้วนะครับ
เรียบร้อย
อ๋อได้ค่ะอุ้ยจริงๆผัดข้าวไว้ให้เอางั้นเอากลับบ้านไปทานไหมคะ
เกรงใจอ่ะ
เกรงใจเกรงใจมากเลยไหม
มีข้าวหมาข้าวแมวใช่
อ๋อ
เอาไว้ทานไหม
ทำแล้วใช่ไหมคะ
เอาทำแล้วอันนี้ไงเสียงกระทะได้ยิน
งั้นรบกวนขอเอากลับได้ไหมคะ
เสียงกระทะไหม
อ่าได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวเป็นกลับบ้านให้
ได้ขอบคุณมากเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นชื่อเมนูเขา
ใช่ชอบอ่ะชอบ
ใช่ชอบชอบน่ารัก
สักครู่รอสักครู่ไม่เกิน5 นาทีค่ะกำลัง
ได้ครับ
น่ารัก
ผัดกระทะอยู่
อันนี้ข้าวหมามันจะเป็นอะไรล่ะคะแบบว่า
ข้าวหมาจะเป็นข้าวผัดผัดกับมาม่าค่ะแล้วก็เป็นหมูสี่ชนิด
อืม
หมูสับหมูชิ้น
อ๋อ
เบคอนแล้วก็เป็นกากหมูค่ะ
ค่ะ
คืออันนี้เป็นชื่อเมนูท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับ คืออ๋อพอดีทานข้าวไหมครับพอดีผัดข้าวหมาไว้ให้ค่ะ
ตรงนี้ต้องมากันนะทุกคนที่นี่เลย
ใช่
แล้วก็เขามีสองชั้นนะคะ
อืม
แต่ว่าทางขึ้นน่ะใครใส่กระโปรงมาก็ระมัดระวังนิดนึง เร็วเถอะพ่อ
นี่ดูขอให้พี่นนท์พี่ก้อยถูกหวยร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 วยเนี่ยโอ้โหคนดูเวียนหัวหมดแล้ว นะฮะไป
ใครอยากจะให้ก้อยกับพี่นนท์ไปถ่ายคลิปที่สิงคโปร์บ้าง คอมเมนต์
ขอสปอนเซอร์ด้วย
ขอสปอนเซอร์ด้วยแบบรีวิวเข้าหน่อยได้ปะคะ
ขอสปอนเซอร์สัก80,000พอ
อ่ะ50,000ก็ดีใจละ
80,000 50,000ดีใจแล้ว
ใครอยากให้ก้อยกับพี่นนท์ไปถ่ายคลิปที่สิงคโปร์คอมเมนต์มาเลย
อืม มันมีอะไรสิงคโปร์
มีสวนสัตว์ไงก็ที่เราจะไปไม่ใช่หรอ
อืม ใช่มีอะไรอีก
เคยตั้งใจจะไป Universal
มีอะไรอีก Universal ที่เขาถ่ายหนังเหรอ
ที่สวนสนุก
อ๋ออยากเล่นสวนสนุกเหรอ
เออ
อ๋อ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวขอให้ฝากร้านหน่อยครับผม
อ๋อได้เลยค่ะก็ร้าน A Cup of Zoo Cafe นะคะก็เป็นร้านสำหรับคนรักสัตว์เลี้ยงแล้วก็ของอร่อยค่ะก็มีครบจบมาเล่นกับน้องๆได้ทานน้ำทานอาหารได้เลยร้านเปิดทุกวันค่ะปิดเฉพาะวันอังคารนะคะตั้งแต่10โมงเช้าจนถึง1ทุ่มค่ะ
ใครที่อยากได้แพะ ก็ มาซื้อกันได้แต่ว่าแต่ก่อนอะ ช่วงนั้นที่เรามาคือไม่ต้องจองแต่ตอนนี้อาจจะต้องจองก่อนแล้วเพราะว่าเขาขายดีมาก
อืม
เพาะไม่ทัน ใช่ไหม
ใช่
แกดูอาหารดี
แล้วเข้ามาข้าวแมว
หอมมากเลยอ่ะ
โอ้เย
อืม
โอเคประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับปิดอย่างยูทูบเบอร์
ฮะ
ปิดอย่างยูทูบเบอร์ เอามือปิดกล้อง
เอา เอาเอา
ความทะเลนของคนนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคลิปต่อไปจะไปไหนติดตามกันค่ะบ๊ายบายก็ยังอยู่นะคะไม่ได้ไปไหนบาย
ยังไม่จบครับผมท้ายคลิปก็คือเดี๋ยวปกติครับทุก รอบนะ ที่พี่นนท์ถ่ายคลิปช่วงตรุษจีน พี่นนท์ก็จะมี อั่งเปาให้พี่ก้อยช่วงตรุษจีนนะครับ แต่ตอนนี้พี่ก้อยหลับไม่เป็นไรเดี๋ยว คลิปหน้ารอบนี้พี่นนท์หาซื้อไม่ได้ ตั้งใจซื้ออยู่อย่างหนึ่งจะเอามาให้นะครับผม แต่หาซื้อไม่ได้จริงๆไม่ทันคลิปหน้า ซื้อทันแน่นอน เจอกันบ๊ายบายอันนี้จบจริง
เฮ้ยอะไรอะ
ฝากไว้ก่อน <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ครบรอบตรุษจีนอีก1 ปี ข้าพเจ้าจึงมอบแต๊ะเอียให้กับสาวสวยผู้นี้ นี่ ดูดีใจดูดีใจแหม เด่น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 
เปิดเลยได้ปะ
ได้สบาย
หนูไม่ค่อยเชื่อพี่นนท์เลยว่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่นนท์ชอบแกล้งหนูอ่ะ
โถถ้าไม่รักพี่ไม่แกล้งหรอกบอกเลย โลมาโซริเวอร์ฮะฮะ อีหยังเหรอ
อุ้ยพี่นนท์ ให้จริงปะเนี่ย
ให้จริง
พี่นนท์
ให้จริง
ทำไมให้อ่ะ
เอ้าก็ทำงานเหนื่อยกันมาใช่ไหม
ให้จริงเหรอ
ใช่ก้อยก็เคยซื้อของให้พี่ ทำไมคะ ดีใจ
ไม่
ไม่เห็นจะต้องดีใจเลยก้อยก็น่าจะได้ทุกปี
หนูไม่เคยหวังอะไรจากพี่นนท์เลยจริงๆเดี๋ยวร้องไห้นะเว้ย
ไม่เชื่อหรอก จริงปะ พี่ให้ด้วยความเต็มใจอันนี้ ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เรากลับมารู้จักกันอันนี้พี่ให้ ครับ ขอให้น้องก้อยน่ารักแบบนี้ตลอดไปโอ้พี่ขนลุกเลยรู้ป่ะเนี่ย